สวัสดีครับ
ค่ะ
ที่ผมเห็นจำได้แหละเมื่อกี้ว่าแวบถ้าถ้าเกิดในโลกโซเชียล
แวบ
TikTok มันต้องรู้จักกันนั่นแหละ
นี่
แต่จริงร้านผมไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ
โอ้ ติดตามพี่อยู่ทุกวัน
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
งั้นแจกที่
จำได้ดิเอาห้าร้อย
งั้นแจกสติกเกอร์ไว้ก่อนเลยขอบคุณมากครับแจกที่ร้านนะครับ
นะครับ
ครับยังไงเดี๋ยวก่อนขออนุญาตสอบถามนะ
ครับ
อยากทราบว่าทำไมถึงอยากมาในวงการพระเครื่อง
อันนี้คือหนูอยู่วงการมวยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็วงการพระกับวงการมวยใกล้ๆกัน
มัน มันโคกัน
ใช่
อืม
อย่างเวลาเขาถอดมงคลนักมวยอะไรเงี้ย
อ่าเข้าใจก็จะมีพระโอเคเข้าใจ
หนูก็เลยอยากรู้บ้าง
ขออนุญาตสอบถามอีกเรื่องหนึ่งมาไกลไหม
เออเชียงใหม่ใช่เมียง
เหมือนน้อง
โอเค คราวนี้มีอะไรสอบถามมาได้เลย คราวนี้ผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ทำสายสาย YouTube แล้วก็สายโซเชียลเหมือนกันพอเห็นหน้าปุ๊บมันจำกันได้ มันรู้กันหมดก็เลย มีอะไรจะถามได้ ยินดีจำให้ครับ
ก็คือที่มาถ่ายตรงเนี้ยเพราะว่าอยากให้คนอ่ะ เห็นในมุม
มากขึ้น
ดีของวงพระ
โอเค
คืออยากให้คนมาเล่นเยอะยิ่งวงใหญ่
ยิ่งดีครับอันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยเพราะว่าจริงๆวงการพระเครื่องเนี่ยมันก็จะเป็นสื่อออนไลน์ทั้งส่วนหนึ่งอยู่แล้ว อย่างเราเป็นคนติดตามเยอะอยู่แล้ว ถ้าว่าออกช่องเราปุ๊บเนี่ยก็คนก็จะเห็นค่อนข้างมากขึ้นเนาะคือที่นี้เนี่ยผมบอกว่าตัวผมเองก็ไม่ใช่คนดังอะไรแต่คือเราทำงานธุรกิจพวกนี้เพื่อที่จะให้วงการมันรันไปเรื่อยๆ แล้วก็โคกันหมดถ้าถามผมผมยินดีนะดีใจทุกทุกคนที่เข้ามาถ่ายยินดีที่จะพร้อมที่จะให้บริการอยู่แล้ว
ผมดูพี่จริงๆนะแต่น้องคนนั้นอะแบบว่า
ครับ
โอ้ห้าร้อยแล้วก็ได้กำไรอ่ะเออผมว่าเจ๋งให้เด็กแบบว่าเออ
ครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดในในสายวงการพระเครื่องเนี่ยผมยังเชื่อว่าตอนนี้ในหลาย ๆ คนที่ทำสื่อออนไลน์ค่อนข้างเยอะกันทีเดียว แต่คราวนี้มันจะอยู่ว่าเราจะเดินไปตรงไหนได้บ้าง ให้มันโคกันจริงๆผมอยากจะออกไปแต่ปีนี้ตัวผมเนี่ยเพิ่งจะเปิดร้านใหญ่ใหญ่กล่องยุนตู้ แล้วคราวนี้พอเราเปิดร้านใหญ่ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับร้านเพื่อรองรับลูกค้า แต่ในปีหน้าผมจะมีวงการถ่ายออกไปข้างนอกเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงอาจจะไปรบกวนหน่อยนะ
ได้ได้
แต่วันนี้
ถูกต้องเลย
อ่ะขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมา อันนี้อันนี้คือ อันนี้คืออย่างนี้เป็นเด็กปั้นอีกคนหนึ่งที่ผมผมเนี่ยกำลังมองว่าในวงการพระเครื่องเนี่ยต้องการบุคลากรแบบนี้ ซึ่งกำลังเติบโต แล้วเราก็ป้อนข้อมูลบางส่วน หรือมารยาทบางส่วนให้น้องเขาให้ไปเดินในวงการพระเครื่อง แล้วก็มีอาชีพเลี้ยงครอบครัวในวันต่อไป คือความคิดของผมเนี่ยผมเป็นคนกลางๆไม่ได้มีอายุมาก แต่อยากให้น้องหลาย ๆ คนเนี่ยมีอาชีพแบบนี้ ผมเชื่อว่ามันเป็นอาชีพมหัศจรรย์สามารถทำเงินเดือนได้เดือนหนึ่งเป็นล้านใช้คำนี้นะ แต่ในปัจจุบันอาจจะไม่ถึงหรอก อาจจะหลักหลักสักแสนหนึ่งสองแสนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เขารันวงการอยู่ได้ แต่ในวันนี้เราถ้าเราเราทำได้ก็อยากให้น้องมันโตไปด้วย
ดีครับพี่
วงการพระเครื่องไม่ได้โตคนเดียวครับ ต้องโตไปด้วยกัน
เยี่ยม
ขออนุญาตแจกเป็นหลวงพ่อรวยแล้วกันนะทีมงานทั้งหมดกี่คนเจ็ดคนเนาะเจ็ดแปดคนได้ไหม อันนี้ขออนุญาตแจกไว้ให้นะครับเป็นพระแท้แล้วเราก็ ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเอาไว้ให้บูชากันเนาะ
ครับ
คิดว่าไว้ให้บูชากัน อันนี้เป็นหลวงพ่อรวยนะครับแล้วก็คือซึ่งผมเองก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อหลิวเนี่ยตอนนี้ผมไม่มีของหลวงพ่อหลิว ว่าไงลูก หืม
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับบอกครับ
ชื่ออะไรคะ ปาล์มครับ ชื่อปาล์มน้องปาล์ม
สองสี่ห้าอันนี้ผมขออนุญาตเอาไว้ให้ใช้กันนะครับ เป็นเหรียญที่แท้ท่านหลวงพ่อให้ไว้นะครับ
ไว้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ยินดีนะครับมีอะไรก็แวะเข้ามาได้เลยดูแลให้สำหรับวงการพระเครื่องเนี่ยจริงๆนะอยู่
ได้ครับพี่ ครับ
มันมันมันแคบไม่ได้กว้างมากแล้วก็ถึงกันหมด
ครับ
พอเอ่ยชื่อใครไปก็รู้จักกันหมดเพราะฉะนั้นแต่ก็อยู่ที่ว่าคนจะเดินทางยังไงเท่านั้นเองนะครับฝากฝากฝากไว้ในช่องฟิต